ค่ะอาทิตย์ที่แล้วเป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
อร่อย
ที่สิบห้าใส่เนื้อใช่ไหม
นี่ไส้กรอก อ่า
ซอสเศษ
อันนี้คือแหนมย่าง
เอาอันนี้สิบห้าใช่ไหมคะ ไปกับข้าว
เออ
ข้าว
no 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 เอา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 
อย่างสิบบาทนะ
ฉันก็ว่าไอ้อ่าทุกอย่างสิบบาทเนาะ
อือฮึ
ตัวเองทุกอย่างสิบบาท ไปกันพนักแหนมย่าง แล้ว
หวาน
โอเครอหน่อยนะแล้ว ใส่วัวพาบอกว่าจะเอาของแอปไปให้ก็ได้ ก่อนก็ได้ ไส้วัวอร่อย ไส้วัว
ไส้กรอก
ใส่วัวมันกะเครื่องเครื่องนี่ไม่แต่เครื่องไส้อั่วมันเป็นของคนเหนือค่ะ มันน่าจะมีมันจะมีใบมะกรูดมันจะมีเคอรี่ ใบมะกรูด มีแกงแดงมีเอ่อ หมูใช่ไหมหมู ใส่ใบมะกรูดใส่หอมแห้งใส่ แม่เป็นคนทำอ่ะบอกเลย ใส่หัวไส้ใส่กระเทียมใส่เบิด
เท่าไหร่อันนี้ เท่าไหร่
เปรี้ยวๆหน่อยนึง เธอคนดูสิบสองแล้วเพื่อนๆสวัสดีมาตายูดี้สวัสดีค่ะ
ใส่ ไส้อัวอันเท่าไหร่ชิ้นเท่าไหร่
ใส่ว่านท้องสิ่งสี
เนี่ยอันเนี้ยสิบบาทค่ะทั้งหมดเนี่ย
เอาไก่ไหม
ร้านไปแล้วสิเรื่องใส่วัว
ไม่เคยกินก็จะเอาแต่ไอ้แหนมเอามาให้กิน
ปีกไก่มีนะคะ ปีกไก่ ร้อนๆเลย
แล้วก็ข้าวสักห้า
ใส่วัว
รู้
ใส่วัวน่ะ
เอามาชิมหน่อยดิ เดี๋ยวหนูใส่ไปใน
ผัดกะเพราหมดแล้ว
นี่อะไร
อยู่ดีต้องให้ดูที่เราย่างด้วยสิ
นี่อะไร
สวัสดีค่ะสิบสองคน วันนี้มาตามมาเป็นแม่ค้าย่าง ไลฟ์ ไลฟ์
มีปีกไก่ย่างด้วยนะคะ
ทุกอย่างแม่เป็นคนทำหมดเองนะ
แล้วแก่ค่ะ
แก้มาสักสามออเดอร์ มีคนออเดอร์ น้าคนนั้นเข้าออเดอร์หนึ่งออเดอร์ใช่ไหม เอาของแอปไปก่อนก็ได้ จะได้ไม่ต้องรอ สวัสดีค่ะ มาตาพี่ยูดี้สวัสดีค่ะ ไปดูตลาดดีกว่าเนาะ อันนี้ตลาดนะคะเราก็ขายของเรื่อยๆ มีนสวัสดีคนดูสิบหกคนหน่อยมีน
สวัสดีค่ะ
อันนี้เพื่อนมาจากโอไฮโอนะเพื่อนๆ ตอนนี้ที่นี่เก้าโมงครึ่งนะคะ ตอนเช้า
ไว้สำหรับ ถุงไป
โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตลาดของเราเนาะ ยูดี้ยูดี้โชว์ข้าวแกงหรือยัง
เฮ้ยเธอ ทำไมเอาไปไว้นู่นแล้วฉันจะไปลวกยังไงวะ
เออบอกแอรอน
ฮะ
อย่างน้อยก็เอามาไว้ข้างๆกันก็ได้เนาะอย่างก็เอามาเอามาเอามามูฟไว้ตรงนี้
ต้องเอามาไว้ข้างฉันนี่แหละ หนาว
เพื่อนปีกไก่ทอดน่ากินเอ้ยปีกไก่ย่างน่ากินไหม ขอให้ขอบคุณนะคะทุกคำอวยพรนี่คือ
เอา
เอาไว้ลูบหัวก่อน
ให้หนูแล้วหนูสิอะเฮ็ดจังได
สวัสดีค่ะ
เอามานี่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่ไทยกำลังเข้านอนแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเข้านอนมากินข้าวกันก่อน
อันนั่งค่ะนั่ง
สวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆขอบคุณ
ดูสิดิ
ใครอยากกินอะไรกดตะกร้าเลยนะ แม่ดูเดี๋ยวโชว์แม่ทำอะไรมา ทำไมหน้าฉันแดงอย่างนั้นล่ะดิ ผัดกะเพราของมาตานี่ขายดีที่สุดเลยเนี่ย พูดเลย
ขายออก ก่อนก่อนขายเขา
เดี๋ยวจะไปทำอีกแบชหนึ่งอยู่
เอาน้ำอะไรพี่หวาน มาหนึ่งน่าอีทน่าอีททุกอย่างเลย
นะคะ ก็เป็น นาอิดนาอีด อ่ะ อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ
ทำไมไม่ค้าย่างไก่สวยจังเลย
แม่ค้าย่างไก่สวยใช่ไหม
อ่ะแม่จะบอกแป๊กไม่ได้ ไปเที่ยวนึงได้
พี่ยังไม่มีกระเป๋าเงินของตัวเองนะ
แม่ขอแบงค์บาท
เอ้าช่วยฉันไปไหนอ่ะ
ฮะ
ผัดกะเพราน่ะของพี่นะไปนะ นี่อ่าอ่านุชผัดกะเพราพี่แต่
พี่พี่เอาออกหน่อย เอาเงินออกจากแม่หน่อย
ไอ้เอ็ดเอาเสียวนี่เอากระเป๋าเอาไว้
อันนี้อะไร
ข้าว
ไม่ถือข้าวสวยไหม
ข้าวสวยจ้ะเอาหม้อมา
พี่หวาน
เออ
ลูกขายพาพาไปแล้วสามอัน เอาออก
สามสิบห้าใช่ไหม
ใช่เอาไปสามห้า
เออเอาออกมา
กระเป๋าพี่หวานอยู่ไหนนะ
ไม่มี
เอา
หากล่องเอาหากล่องใส่เอา
มีขวดเปล่าอีกไหมอ่ะพี่หมาย
ได้ถุงแม่
ที่มีนะนี่ไงอ่ะ
อ่ะไม่ใช้ช้อนหรอ
เอากิมจิไปที่หนึ่งออเดอร์แล้วก็ไส้กรอกของแอป ไส้กรอก
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไส้กรอก
เอาฝาไหม
แอคมาแล้วเหรอ
มีเหรอ
อ่า
นี่นี่ของพี่มาตานะ ไหมยำโชว์ไหม
ฮะ
ยำโชว์
หนูกำลังจะไปย้ายหม้ออยู่
เรามี station ใหม่เอ้ยเรามี station
น้อง
นี่ช้ากว่าไทยหนึ่งวันเหรอคะประมาณสิบสองชั่วโมงค่ะรอบหนึ่ง
น้องยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
รอบหนึ่งอ่าอันนี้เราก็ลากมาจากข้างในนะเพื่อนๆเพื่อเราจะมาใส่
อันนี้คือ
เรา
อันนี้คือกระป๋องเงินของพี่มาตา
เราก็จะมาใส่ของเห็นไหม <laughs>
เขียนสิเขียนสิ
เราก็จะมาใส่ของเห็นไหมเพื่อนๆมันจะได้เย็นเนาะ
กระเป๋าไอ้กระป๋องอันนี้ของพี่มาตาค่ะ
อันนี้เราจะได้เย็นๆอันนี้ก็คือ station ส้มตำเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือของที่แม่เขาทำเห็นไหม มันเป็นของฝากได้เลยนะเนี่ย ปะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยเพื่อนๆเป็นอันนี้คืออะไรไส้กุนเชียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นแต่ลูกค้าประจำนะคะเพื่อนๆ อุ้ยเห็นแล้วหิวอ่ะเอาข้าวเหนียวมากินซิ
It's a chicken chicken and rice.
อันนี้มันสุกหรือยังยังบ่สุกเนาะ
ไม่หยิบง่าย
ย่างอะไรขาย นี่เลย
มันพอจะ
นะคะ
station เดียว
อืม
นี่ไง station พอแล้ว
ทุกอย่างคือแม่ทำเองหมดเลยนะคะเพื่อนๆเราไม่ได้ซื้อมานะเรา homemade
You want me get it?
จะบอกว่าไส้กรอกเขาเรียกว่าอะไรนะแหนมสิแซ่บสามสามอันสิบเหรียญนะคะเพื่อนๆอันนี้อ่ะเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วกันนะไม่ใช่บ่
บ่เพิ่นใส่กระดาษแล้วเฮ็ดจังไดเปิดมั้งนี่
ว่ากินข้าวบ่ได้ แล้วปืนเอาข้างใน
One
ทีบางทีอะไฟมันอาจจะนานอันนี้น่ากินอ่าแม่อเดีย
ไป
Chicken peso.
วันวันวันมอพอได้
คนเป็น
แดดี้เอาเอาไปใส่น้ำร้อนหมูย่างมัดไว้เอาไปสิบเหรียญอ่ะ เลยต้องไปเอา
อยากกินน้ำพี่ใหม่กินน้ำบ้างนะ พี่หวานต้องมีกระเป๋าแบบจอร์จ
อยู่เดียว have rice แห้งไงเวลาโยไว้ตรงเนี้ย
พี่หวานทำไก่มาวันเนี้ย
เอาหนูยังไม่ได้
ตามเดี๋ยวไก่ย่างกำลังได้หลายอย่างใช่ค่ะ แม่ใหญ่มากๆเนาะบางทีฟลอริดามันก็จะอยู่ในฟลอริดาก็จะมีพวกไมอามี่พวกทาลาฮาซีปะอุ้ยดีทำไมไม่ทำให้ฉันกินบ้างอ๋อนั่นคือ Thai coffee เหรอ
อันนี้ซื้อไปคราวนั้นคุณดักเองไม่กิน
นะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้จะอยู่ที่ฟอร์ตวอลตันบีชนะคะ ตอนนี้เวลาเก้าโมงสี่สิบเอ็ดนาที เช้านะคะ เช้าอยู่ ถ้าเกิดว่าปกติมันจะหนาวแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะเป็นเอ่อ November
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือ
โลสอง
อีกสองสามวันก็จะเป็นฮาโลวีนนะ
โลสองจ้า
แต่ว่าร้อนตอนนี้ร้อน
โยมเยอะไม่ใช่
เยอะนะโยมเยอะ
จ๋าแขนป้าไปไหนมึง
เขายังไม่ใส่ของคนละเห็นสั่งเนี่ย
ย่างอยู่ค่ะย่างอยู่ค่ะ
สั่งไปสิบนาทีแล้วเห็นมั่วกันอยู่ไม่อยากพูดอะไร
ย่างอยู่ค่ะ
เออ แล้วนี่อะไร
อันนี้ผัดกะเพราหมูกรอบค่ะ ต้มเครื่องใน แกงเขียวหวานแล้วก็ผัดกะเพรา
เดี๋ยวใส่ก็จะเป็นใส่ ไส้วัวใช่ไหม
หวานใช่
วัวเหรอ วัวหรือหมู
น่าจะหมู
ถ้าซื้อแล้วไม่กินก็มันไม่อร่อยแล้วก็ไม่
ใช่ไหมแต่หนูเอานี้ให้
เอ๊ะ ว่า ไม่ไม่ไม่มี
อ๋อ
ไส้กรอก มันไส้กรอกแบบไหน
จ๋า
อันเนี้ย อันนี้เปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยวค่ะ
โอ้ยอันนี้นั่นใช่ป่ะที่ แล้วอันนี้อะไร อันนี้
อันนี้เป็นกุนเชียงค่ะ
เออใช่ตอนนั้นซื้อไปมันเล็กกว่านี้นี่ใหญ่หน่อยนะ
อันนี้เป็นกุนเชียงค่ะทำแพ็กเกจใหม่
แบบนี้แบบเผ็ดใช่ป่ะเนี่ยแบบนี้แบบเผ็ด
เออน่าจะ
ไม่เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ด
ประจานลูกค้าหน่อย
อันนั้นเป็นไส้จ้าไส้กรอกอีสานค่ะอันนั้นเป็นไส้กรอกอีสานแล้วก็อันนี้เป็นไส้
แหนมอยู่
เอาแหนมเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงใกล้ได้แล้ว
เอาแหนมนะลูก
ได้ค่ะคัมมิ่งค่ะ
มียำทะเลนะคะยำวุ้นเส้นยำตีนไก่นะคะ ฉันจะยำใส่กล่องออกไปขายด้วยนะตอนนี้
สักกล่องสองกล่องได้
อืม
เออ it's on
ยำตอนนี้เลยยำ
เดี๋ยวเดี๋ยวย่างไม่สุกก็โดนด่าอีกนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องย่างให้มันสุก
แบบปิ้งมันจะเปรี้ยวหรือเปล่า
เปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ
ไม่ได้ไป
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวแม่ทำเพิ่ม
ข้างล่าง
ใช่มัน ต้องแล้ว
ๆตวงตวงยำของกูไงนะคะ
ถ้าต้อง
มี
เจอกันนะคะ
อ่ะของตัวเองอันนี้ของคุณป้าคนนั้นนะสิบห้าบาท
อันอยู่ไหนจะตะโกนเรียก
เดี๋ยวไปไปช้อนเราไปไหนที่ไปซื้ออันนี้มาจุงเบย
อะไรอ่ะ ของนุชเหรอ เอาไปซื้อมา
โอ้โหมึงเนี่ยนะถึงจะทำเป็น เพื่อนอยู่ไปซื้อร้านนั้นมา สวัสดีค่ะ
ป้าเจกี่คะได้แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะบอสมาตาบอสแอรอนแอรอนปิ้งไก่อยู่ นานมากเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ไล่ไลฟ์สดโอ้โหนานมากเพื่อนๆเพิ่งเห็นหูตัวเอง
เพิ่งเห็นหูตัวเอง
คนไม่รู้จักถามเยอะก็ไม่ว่าการยิ้มเข้าไว้ได้ค่ะ ยิ้มเลย ยิ้มปากฉีกแล้ว นี่อยู่ไปซื้อมา เขาเก็บปากหม้อนะเพื่อนๆ เขาเก็บปากหม้อ
ไหม
มีไม่เยอะนะ
ไม่ใช่ยวนเหรอ
ใช่เขาเก็บปากหม้อของยวน
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
เออแล้วเมื่อกี้เขาถาม
อ๋อ เป็น
นะ
ไส้ไส้กรอกค่ะไส้กรอก
อะไรอ่ะไส้อั่วค่ะ
อ่าไส้อั่วค่ะ
ไส้อั่วค่ะ
อันเท่าไหร่
ได้ไหมล่ะ
พี่อันเท่าไหร่อันเดียวอย่างนั้น
ห้าบาท
ห้าบาทจ้า
ฉันเอาไอ้นี่อัน
ไม่ใช่กระเป๋าฉันจะเต็มไหมอ่ะ
จะเอาลูกชิ้นสองอัน
ลูกชิ้นสองอันนะคะ
ลองดูก่อน แล้วนั่นก็จะซื้อ นะลองให้เขาหั่นให้หน่อย
หั่นให้หน่อยได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อยากจะลองถ้าอร่อยจะซื้ออีกใช่ไหม
ได้ค่ะ
ไม่
ไก่ย่างไอรอนมาแล้ว
เออ
เป็นลูกชิ้นเนื้อลูก ชิ้นหมูดี
Baby, can you uh
What you buy Jackie?
ลูกชิ้นหมูเอ้ยลูกชิ้น
Jackie
hold and noodle for me?
เนื้อลูกชิ้นหมูดีคะ
เอาลูกชิ้นเนื้อ
เนื้อนะคะ
You know, like a noodle.
What you buy?
ถุงมืออยู่ไหนอะตัว เอง
You know, like a my dad the noodle that we buy. Oh, yeah. The little middle root. Yeah.
ไม่ได้เอามามั้ง
This one. ตัวเอง
อะไร
อ่า
หั่นเป็น
you อ่า ไหมไหม ไหมไหมปกติ
โอเค one more
you ลวกเอ่อขนมจีนกี่ถุง
เป็นสี่ไม้
เดี๋ยวฉันไปทำเองเดี๋ยวฉันไปทำเอง
เออเดี๋ยวยูดี้ไปทำ
สามไม้สามไม้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว my my sister gonna make it.
สาม ไม้
ก็มันอ่ะ
ก็เออเป็นเท่าไหร่ เจ็ดเหรียญ
สองเหรียญห้า
ห้าสิบ
สองเหรียญห้าสิบไม้หนึ่ง
ไม่มีทอนเป็นเศษอะค่ะ
อ๋อ
Have the um
มีเงินทอน
um the basil, the the crispy pork pork basil, the instant,
มีเงิน เศษใช่ไหมคะ
ได้
and then pork jerky.
มีกินข้าวมันไก่ไหม You buy the chicken? อ๋อโอเคข้าวมันไก่
เอ่อ
Now you got ข้าวมันไก่
ซื้อข้าวขาหมู
Yeah.
Inside
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
in inside curry. No, it's like a like like a sour, like a
เอา
Over there you buy เห็นแล้วนะตรงนี้นะ
spicy sour. You know, like taste like sour and spicy, like ต้มแซ่บ like ต้มแซ่บ
ไป
บางคนเขาบางคนเขาก็ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะเพราะว่าส่วนมากก็จะมีเมียเป็นคนไทย
ข้าวขาหมู
ใช่ใช่
That's a Coke.
แซ่บ
Coke.
แซ่บ
แซ่บ
อีหลี
ต้มแซ่บ
เคอรี่แซ่บ
เอาอย่างมากิน
ไปซื้ออันนั้นมา
ไปแล้ว
เขาเก็บปาก
มีคุก มีคุก
มีคุกค่ะ
มีคุกแซ่บๆเด้
เขามีเศษตังค์
เอ็มมากินอะไร
ไปตั้งขนมจีน
ยังมันยังหั่นอยู่
ไม่มีคุกเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มันอยากกินข้าว
ได้เขาหั่นจะลอง
ฮะ
ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ไส้อั่วอร่อยไส้อั่ว
แหนมกับ แหนมกับกุนเชียงไปแล้ว คราวที่แล้วซื้อ
เอ็มมาถ้าได้กินข้าวได้นั่น
บางครั้งเวลา บางทีกูต้องหันหลังนะ
เอาเอาเอาไหนแล้วจ้า
ไม่เดี๋ยวเขามีเงิน
เออ
ค่ะลูก What are you eating? มากินข้าวเลย
มากินข้าว
วันนี้เอมม่าเป็นอะไรไหนดูเอมม่าสิ
Do you like it?
ไหนดูลูกสาว ลูกสาวเป็นอะไรวันนี้
รวมไปเลยไหมคะว่าจะเอาถุง
สวัสดีค่ะเร็วไหนสวัสดีค่ะเชิญหมามาก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆเร็วไม่งั้นไม่ให้กินขนมแล้วนะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ยิ้มค่ะยิ้ม
อะไร ฉันหิวแล้วว่า
ไม่ได้ว่านะเพื่อนถ้ามีคนถามจริงๆเราไม่ว่านะ แต่ถ้าแบบว่า มันมีหลายคนมากที่แบบถามแล้วแบบ ติอยู่นั่นแหละ ติไปทำตัวเอง ติกูอยู่นั่นแหละ
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่จริง
เดี๋ยวยายใส่จาน
ๆกวนอยู่นั่นแหละไอ้ข้าวอ่ะกวนกูอยู่นั่นแหละข้าวอ่ะ
อย่างเดียวเหรอ มีต้มแซ่บต้มแซ่บตอนนั้นด้วยนะ ต้มแซ่บเอ่อเครื่องใน แล้วก็มีผัดกะเพราหมูกรอบ
Yes.
ใช่นี้จริงเหรอ
อร่อยเหรอ
ใช่นี้จริงเหรอ
อร่อยเหรอ
ลำไยอะไร ไหน
โอเคน้ำลำไย
เอาน้ำลำไยนะ
ไอ้นี่มีน้ำจิ้มไอ้นี่ป่ะขอน้ำก่อน
มีมีมันอยู่ในนี้
อีกอันหนึ่งได้ไหม
ไม่มีไม่ได้ทำมาเกินอ่ะพี่ โอเคปะ
ครั้งที่แล้วกินอร่อยจัดน้ำจิ้มหมดก่อน
จริงเหรอ แล้วก็น้ำลำไยเหรอ
น้ำลำไย
เอาเอาแนวเนี่ยแนวขีบ
แนวขีบ
แนวอะไร
อยู่นี่พี่ เอออยู่นี่แม่
ถ้าเกิดมาแล้ว มาร้องไห้อย่างนี้มามาไม่ให้มาแล้วนะ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
วันนี้ได้แบบได้โถลำไยมาใหม่นะ
เออ เหมือนมาเนี่ยที่ต้องกินลำไยก่อน
เออ
พยายามแบบว่า
พี่สวัสดีค่ะ
งดงด
พยายามแบบ
เอาอะไรไปไหน
น้ำตาล
ว่า
เอาแหนมหมูสามอัน
มาเนี่ย
ลดลดการ
ได้ไหม
ได้ได้ได้
กินตัวเองนี่แหละ
เออลดการกินตัวเอง
เอาเท่าไหร่สิบกับอันนี้เท่าไหร่
อร่อยใช่ไหมซื้อไปอ่ะ
เจ็ดบาทเป็นสิบเจ็ดจ้า
เอ้ยเหลือตังค์กลับบ้าน
แม่ต้มแซ่บ
อ๋อให้น้ำให้เนื้อลำไยไปกินจุกจุก
ด้วย
เนี่ย
จุก
ไหนแหนมมาได้ยังจ๊ะ
ครับ
แหนมไปร้านป้าอยู่เอ่อ
พออยู่มันเก็บยาก
ใช่ใช่ ร้านนะเปิดอันนี้ใช่ไหม
เหลือตังค์กลับบ้านเราเด้อ
ขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ
เจอกันนะ
ลองเปิดดู
อ่ะทอนทอน
ใจนะลุงนะ
เจ้าจะเอาแหนม สามอันเอาแหนมสิบบาทบ่
แป๊บนึงนะ
ใช่ค่ะสิบบาท
เอาอย่างอีกวะ
ข้าวเหนียวนะคะแม่สี่ห่อ
คุณเที่ยงอันนี่ก็แซ่บแซ่บ เนื้อเนื้อเนื้ออันนี้เนื้อสวรรค์ก็แซ่บ
ใช่ใช่ค่ะ
ได้จ้า อันนั้นเป็นของแม่เด้อ ความสามารถ
มีคู่กันแซ่บเฮ็ดหมูสับ
ขอบคุณนะคะ
พี่เอาอะไรอีกไหมคะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสี่
อ่าโอเค
Hello
อันนี้อันนี้ของพี่อยู่อ่ะอยู่นี่นะเธออันนี้สิบบาท
มีเดมีเฮา
เป็นชิ้นชิ้นเท่าไหร่คะ
อ่า
เดี๋ยวนะ พี่พี่
จ้า
ไก่ชิ้น
แม่คะหนูเอาแหนมเพิ่มอีก
ละแปดใช่ไหม
ใช่เลย
สิบบาท
ชิ้นละแปดจ้า
สองชิ้นสองชิ้นสิบห้า
ได้ไหมพอไหม
หวาน
ไปกับข้าวเหนียว
สองชิ้นสิบห้า
พ่อหวานเพิ่นเอาแหนมเพิ่มเพิ่มอีกสิบบาท
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อค่ะ
ถ้าเอาแบบรวมนี่จะไปเก็บ
แบบรวมมาไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะ เพราะว่าขายแยกกันเป็นของแม่
อันนี้มันจะมีเมคุกแม่นข้าวมันไก่กับข้าวขาหมู
แม่แกะแบ่งแหนมมาอีกเลยนะ
ถุงมืออยู่ใส่เหรอ
พี่ขอสวัสดีค่ะ อะไรดีคะวันนี้
เป็นอะไรอะแอมมา
ไอทีนะ
นี่นี่ไงลูก
เอ็มม่าเนี่ยอันนี้อร่อยนะลูก
แม่แต่วุ้นแต่วุ้นเส้นไม่ได้ลวกมาใช่ไหม
ไข่เปื่อยเหรอ
You wanna help me um sell the food?
ไปนั่งกับนามินไหม
Come here. Come here. What's wrong? What's your problem? What's your problem? Why you cry? Talk to me. You not gonna always see mommy and cry.
ค่านมค่ะ
So mama feel hungry.
แต่รวมกับข้าวด้วยเท่าไหร่
รวมกับข้าวมีอะไรมั่งอ่ะ ของพี่อยู่นี่เหรอ
มีแหนมยี่สิบ
So not just cry.
แล้วก็ข้าวเหนียวสี่ห่อ
สี่ อันนี้ของพี่
สวัสดีค่ะ
ของพี่เขาใช่ไหมอ่ะ ของพี่คนนี้ปะ
โอเค
เอาอย่างน้อยอยากได้อย่างน้อย เรียกเอาเลยอยากได้อย่าง
ของมี่มีแหนมสามอันใช่ไหมคะ
จ้า
มีแหนมทั้งหมดยี่สิบอะค่ะหกชิ้น
สอง
หกชิ้นได้แล้วค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมคะพี่หมอ
แกะออกมาให้หมดเลยนะ
สี่
ใส่ใส่ว่าบ่เอาบ่
ก็
ฮะ
เอาเก็บไว้ให้
ใส่
ยี่สิบแปด
น้าส้มสักสองออเดอร์
ใส่
ยี่สิบแปดบวกห้า
ไปสามที่สาม
สามสิบสามปะ
สวัสดีค่ะ
ตกคณิตศาสตร์แล้วนะสาวคนนั้นน่ะ
Basil, crispy pork basil, and then um
วางคนละอ่ะวาง
ต้มแซ่บ
วางตรงไหนล่ะ
เอาข้าว
อ่ะวางตรงนี้แล้วกันนะยูดี้ มันแบบว่า มันมั่วกันไปหมดนะมันก็เลยแบบ ก็เลย ไหนลูกจะกวนอย่างเงี้ย เอมม่าใส่ชุดเจ้าหญิงใช่ โนไว้
อะไรไปเอง
ไปค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวนะแม่ค้ายำแป๊บนึง
ขอยำแป๊บนึงนะคะยำ
เอ๊ะดูแม่ค้ายำดีกว่า ไหมไหม ไหมไหมทำอาหารอร่อยมาก
นะไส้กรอกก็มีเด้อ
เออผักฉันเน่าอ่ะเมื่อคืนนี้มันไม่นี่อ่ะ
ยำยำปิดยำวุ้นเส้นตีนไก่
รู้ไหมเพราะอะไรมันไม่ได้เปิด
ใช่
เมื่อคืนนี้มันไม่ได้เปิด
เธอต้องไปเอาผักมาให้ฉันใหม่
เอานี้ไปก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่สพอใส่พออันนี้ฉันจะให้เธอยำใส่กล่อง
อ๋อ
เมนู เดินดูก่อนได้นะจ๊ะ
แล้วของพวกนี้มันโอเคไหมอ่ะ
เอาไปลวกมาใหม่แล้ว
มันได้ไหม
เอาไปลวกมาแล้วน่าจะ ดมดูก่อนเดี๋ยวฉันชิมก่อน
เมื่อคืนเราเพฟของใส่ในนี้ แล้วนะเพื่อนๆ แต่เรานึกว่ามันเปิด แต่มันไม่ได้กดสวิตช์เปิดตรงนี้ ตอนเช้ามันก็เลย ผักมันก็เลย
ทำอันเนี้ยสองกล่อง ขาย
อุ้ยทำไมดูแซ่บจังขอชิมหน่อย
เธอชิมไหม ถ้าไม่พอก็ใส่น้ำปลาไปตามไปชิมก่อนนะ
เผ็ดมาก
แล้วอันนี้โอเคไหมรสชาติ ไม่ จืดหวานเปรี้ยว
กินเข้าไปคือ ใส่น้ำปลาอีกนิด
นี่
ตายแล้วอยากจะฆ่าตัวตายเพราะผัดไอ้นี่
นึง ทำไมคะ
คลายแล้วคลาย เอ้ยลูกชิ้นหมูมีป่ะเนี่ย ลูกชิ้นหมูให้พี่กล่องหนึ่ง ผัดไอ้นี่ให้พี่หนึ่งกล่อง
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่านะ เธอใส่กล่องใส่แล้วออกไปโชว์เลย
อร่อย
อืม มันแซ่บมาก
กล่องละสิบห้าอ่ะเธอใส่สองกล่อง
แล้วลูกชิ้นหมูมาหนึ่งกล่อง
กล่องไหนอ่ะ
เอ๊ะลูกชายก็บอกขอน้ำจิ้มสองถ้วยได้ไหม
พี่สาว
กล่องใส่
กล่องนี้บอก
กล่องใส่นู่น
ข้าวสวย สิบบาทสามไม้
ลูกชิ้นหมูอ่ะ
อ๋อสี่ไม้สิบบาท
ใช่
เอาแล้วไงจะให้ไหม
เอาจริง
อะไรไอ้น่าไอ้เบียร์ไปใส่
ไปต้มขนมจีน
แบ่งให้เท่ากันนะ มันไม่เท่ากันแล้วเนี่ย ตีนไก่นะ
ตีนไก่นะ
นี่ของแม่ยี่สิบบาทพอดีเนาะเดี๋ยวหนูเอาให้นะจ๊ะ อันนี้ของป้า
ใช่ใช่เดี๋ยวขอย่างให้
ขอน้ำจิ้มสองอัน
มันไม่นอนเหรอแม็กซี่อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะพี่
กล่องละสิบห้าตัวเองถ้าเป็นอันนั้นอ่ะ
ไหนของใครอ่ะ
ของ ไม่ไม่มีของใครเอาไปวางขาย
อ๋ออ๋อ
อันนี้มันหมูหรือ
เพราะว่า
โอ้ โหเพชรนี้บอก อ๋อของอร่อยอร่อย
งาเกาหลีเอง
ยาเกาหลี เออ เออ โอ้ยพี่ให้ตังค์ไปแล้วใช่ป่ะ หนูพี่ให้เงินนะ
เราไม่มีถุงขยะ
ใช่แล้วจ้ะ
เออให้แล้วเออ
ต้องแขวนใหม่ลูก
ใช่แล้วจ้ะ
โอ้นู่นไง
จ๋าลูกจ๋า
ถังขยะถังขยะเอานี่เลยเอานี่เลย
เอามาไว้ตรงนี้ไหม
เนื้อนิ่ม
จะได้โยน
เอานี่แขวนนี่เลยลูก โยนไม่ได้หรอก
อ่า
ฟันไม่มีอยากกินอยู่แต่ฟัน
เนื้อแดดเดียวแม่นิ่มไหม เนื้อแดดเดียวแม่นิ่มไหม เด้แม่ยังก็ที่มันก็ได้
ไง
อันอันอันนี้พูดใจแม่น่ะ
เออ
เป็นถุงน่ะถุงละแปดบาท เขาขายสิบบาท เขาขายทุกอย่างสิบบาท
สวัสดีครับหน่อยลูก
ไม่ถ้ามันนิ่ม
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว มันไม่ค่อยโอเค
อร่อยทุกอย่าง
อ่ะเพื่อน อ่ะปิดบูท ยูทูบนะ
มียำสดๆเลยนะคะยำวุ้นเส้นยำทะเล
แม่ค้าก็อร่อยจ้ะ
อ้าวตายแล้วแม่ค้าก็อร่อย
ค้าเหมือนแม่ค้าเลย
เออ
แม่ค้าก็อร่อยจ้ะ
แม่เอาแหนมไปป้อนในม่าหน่อยดิ
สิบบาทเลยค่ะ
กินได้ไปแล้วไง แล้วเออแล้วเรียบร้อย
มันแข็งบอกแล้วมันเนี่ยมันเป็นยังไง
เนี่ยอร่อยนี่ผัดตับเอ้ย กับต้มแซ่บ
ต้มแซ่บข้างใน
ตับเออ ไหนอร่อยใช้ได้
จบไลฟ์แล้วใช่ไหมเพื่อนๆ ไปแล้วนะ
ผัดกะเพราเนี่ย
ไปแล้วนะ
ตัวตัววิ่งเลย
ว่าเดี๋ยวจะต้องยูจะต้องโพสต์เอ่อกับข้าวลงเฟซนะเพื่อนๆวันนี้อาทิตย์นี้เจอกันแค่นี้เนาะ
เธอยังไม่ได้ลงฮาโลวีนปาร์ตี้เหรอ
เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้า ลงแล้วค่ะ ไปดูด้วยค่ะ
ทำไมไม่เห็น อุ้ยฉัน
ใน Facebook อ่ะ
ฉันแต่งรูปให้เธอเสร็จแล้ว เหรอ ใช้เวลาทั้งคืนเลยสิกับการแต่งรูปเดี๋ยวเดี๋ยว